เอาละนี่ว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง แล้วอันนี้ผู้ข้าก็ไหว้หาคุณพระแก้วสามประการได้แก่หยังได้แก่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วอาโกกูสันโทวะโกนาคามาโนกัสสโปโคตาโมสีเอสีสีอาเลียเมไตโย ล้วนแต่หนอพุทโธจงมาปกมาคุ้มจงมาปกมาบัง ให้มากัง มันเลี่ยมเมยมาเทียม ไว้ แม่นังละอาย
ผู้ไปอยู่มาเป็นแต่อยู่รถบ่ขึ้นแต่ไง
โอ้ยมีตั้งแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยปะนั่นมันจังไหนสิบ่ขึ้นเด้อเนี่ย แต่ว่าต้องขอเวลาจักหน่อย
แต่ยืนก็ยังบ่อยู่ยังไปอยู่รถซอยเพิ่นอยู่
เออได้แล้วต้นน่ะนะ คันบ่มีเจเสือลายคือสิบ่ขึ้นดอกแล้วเบิ่งส่งเพราะว่าบ่มีแนวผ้าขึ้น โอ้ย ฮาน ฮานวน เอ้ย เอาเด้อข้าสาทุนเด้อข้าจากน้อมือน้อมท่าน้อมก่อนก้อยกล่าวมาสู้จองนางงามผู้สีลำขอเด้อแม่ขอให้ได้ถูกกรรมใดถูกกะไปนำลำเล่นเหลียวให้เปียวปานลมเลือนไหลกากลางสิบังเอ็นฟอดสอนเด้คุณว่าคุณนั่นดือคุณไหลสวนเจ้าลายมาคุ้มเลื่อมชันขอละให้ได้ทุกฉันอย่าแปรปันแนวใด อีกตอนหนึ่งคุณลาบาไตทั้งสามจะสุนัยนางนองให้ต้นโตขาปัญญาดีสีแก่งยามดื่มแม่ยามลาผู้ข้าสันแดงให้เป็นคือของน้องระวังไว้อะไรนี่อีกกับกำไฟขี้ไปคุณแมงอาโปคุณว่าโยเตโชหมูลงไปนามมีมนมาคำไปอาคมเขาสีใสยามดื่มแม่สิไกกาแก่เสียงจนดังฝนอีกตอนหนึ่งกับทั้งหงเอกต้นตาทองน้ำมาขันโอละหะสัมมาปะทะมาเต่าให้ปัญญากับปไหนพุ่งแน่นดัง คุณพาส่งหมูนั้นให้มาห้อยอยู่นำขอลอยได้ถูกกำไปถูกซ้ำคำจาคุณละพระอินทร์พาผมจมน้ำลำหลวงมาของมากุมมากุมฉันเนพ่อแม่พี่น้องก็มาปองยันนี้คุณพาสีไตแก้วอันแล้วดีสีสองมาละสะน้องเหลื่อมกูมากุ้มไว้สุนนางสุนทางยามีบอนข้างมีก่อนข้างไปข้าปองมาเป็นในนั่นเด้อมาสู่หมอแค้นคมกันเด้อเจ้าสิพาเจ้าเขาพาเจ้าเขาไปพาน้อมดาลาปามาแค้นเอ้ยอาสาสิพายอย่างเดินสิพายอย่างเดิน อะขอเสียงคนสิรวยไปหนาแน่เลย เอาละฮะนี่กาโลนาไว้ก่อนลาพี่น้องทั้งหลายขอบคุณค่ะขอบคุณอีแม่แก่โนนเพชรคนสวยโนนเพชรคือโนนเพชรก็แม่โนนเพชรเนาะค่ะขอบคุณค่ะเถื่อที่แหลกแหกที่หมานสาวหมอลำนาตยาปากเนื้อปากขี้งน้ำเด้อแม่เด้ออีแม่แก่ของเฮา เอาละฮะนี่กาโลนาไว้ก่อนละพี่น้องทั้งหลายแล้วคือเดี๋ยวนี้เปรียบแล้วคือหนังกำลังเริ่มใช้แล้วก็แล้วการออกฉากดักลำดีฝีปากลืมโอสองสามมาเด้อแม่มาตูเคยสนามกำลังเตรียมเท่านูวีดบ่ทันเป่าให้เครื่องสัญญาณเสียงกำลังพุ่มงานโอ้ข้อบ่ทันหอนตั้งละสติไว้ก่อนโอดกันเดียวเดี๋ยวสเลดกำลังเหนียวก็พุ่มฝืดอ๋อละพี่น้องก็อย่าคืดหอนหมกก่อนใจแม่นตั้งใดแม่นตั้งใดเว้นละยังมากได้แข่งมาพร้อมมาพอตั้งละว่าหมอเอิ้นว่าหมอไปลำดีซื้อกองจะมีแม่สองละมันดับบนดีหากลำบดีจะได้เพิ่นอีสายาเอ้ยาเฮ็ดจังไหนเพิ่นละสิสาวไม่ลำก่อนอดไปถอดเดินไปนะความนอนไปขึ้นเดี๋ยวสอดเศร้า สอดเศร้า สอดเศร้าเสียใจผู้เจ้าถึงมุกถึงใจเดินในบ่ทันได้ไปเริ่มลำทำท่าต้องแบบนี้กันละอันค่อยลบค่อยข้ามค่อยข้ามค่อยข้ามหมอเดิมแม่บ่ละแม่ลูกมาทำไปตึงตังพวดพาดต้องมีโบทเป็นละไม่บาดปีวักมีตอนมีเด้อนาบอดทางกว่าละทองมาเต็มนำมาลำมาสองคนให้ไปลำดีถึงคู่ผัวอันเดียวเดาหัวเดาตาโดเรียนเร็วสุภการอยู่คนละทินบ้านอันคนละสำนักสิทธิ์นั้นเดินนะนะลุงเอ้ยก็ละอาตาสร้างสอนความรู้ผู้เพิ่นสอนแม่นบอกให้ผู้ใดเด้อตามสร้างบริกะบางโลหะสาตาม หมอลำไฟใส่เอากาดขึ้นมานำเด้อเถ่าเด้อ เออกาดอีแม่เจ้าภาพเขาเอามาให้หอดสองใบพุ่นดิ เอาบัดนี้พี่น้องเพิ่นว่ามือนี่ยกแหลกแหกที่มันเพิ่นว่าไว้โอยอคู่สิมีพอก็มีคู่กีกับปูต้องมีวาดปูศาสตร์ให้มีเหลี่ยมมีลายเป็นหลักการธรรมดาของหมอลำหมอลำเพิ่นว่าคืนหันใหม่ใส่ยาบ่ทันเต็มจะต้องระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาเพิ่นว่าเฮ็ดอีหยังก็ต้องเฮ็ดตามฮีดดอกปูคิดหยังก็ต้องขีดตามกองเฮ็ดตามห้อยป่าว่าตามห้อยปูเห็นห้อยพอให้กลมสู่ขอบคุณอีแม่หนูจ้าคุณแม่หนูคนสวยเออญาติพี่น้องเจ้าภาพเฮาแม่หนูเนาะแม่เนาะชื่อว่าแม่หนู จ้าอีแม่บ่ใจห่อนดอกนักดนตรีบ่มากกับบ่เป็นหยังกูบ่ใจห่อนจักเม็ดว่าซั่นว่า จ้าโอเคค่ะ อ่ะป่านนี้มือนี่ลูกเต่ามาหอดจอดถึงแล้วจังสี่สิบนิ้วของผู้ขาสาวหมอลำนัตยาก่อนอื่นก่อนไก่ลูกเต่าลูกหลานขอกลมกราบนมัสการไปยังองค์พระเดชพระคุณท่านผู้เป็นประมุขประธานดอกไปสงฆ์พร้อมด้วยกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเทวบุตรเทวดาผู้ปกปักรักษาบริเวณเดินบ้านของอีแม่ของเฮามือนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีเพิ่นได้สร้างนำกระทำบุญถือว่าเป็นบุญขึ้นบ้านใหม่บุญเอ่อบุญใหญ่บุญงามของอีแม่สมรพร้อมด้วยลูกลูกหลานหลานสุขูสุคน แล้วกะมือนี่แล้วกะต่อรองกันลงมาสิบนิ้วของผู้ข้าขอกราบขอไหว้ไปยังอีพอประมุขบ้านประธานเมืองผู้ขึ้นเปิดการเปิดงานขวัญกำลังแรงใจพร้อมด้วยกราบไหว้ลุงป้านาอาเบิดสุขูสุคนเพิ่นว่ากราบไหว้ไว้เพื่อหยังกราบไหว้ไว้เพื่อความขอความเพื่อแผ่เมตตาจิตเมตตาใจจากพ่อจากแม่หาเทียลูกหลานเฮ็ดสลางปางผาดแม่ฟ้อนบ่งามเป่าบ่มวนบ่ประสบสายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อแม่เด้อแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณแม่สมรจ๋า หมอลำสองผู้สองคนนี่ยืนอยู่สูงก็พอก็แม่เพราะฉะนั้นแล้วต้องกราบขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่ผู้นั่งอยู่ต่ำกว่าลูกก็เต่ากันแล้วกันเด้ออีแม่ผู้นั่งอยู่ใต้ห่มทั้งพุ่นใต้เต็นฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่ โอ้ยปะนั่งอยู่ใต้เตาอบบ่บัดที่นี่ เหลียวลงไปมีแตะผู้หนาแดงจุนพูนดีดีได้อล่ะแม่ เอาขอบบุญขอบคุณนี่แม่เฮาหลายๆมานั่งให้กำลังแรงเชียร์แรงใจมือนี่บ่มีแนวมาปากมาตอนอีพ่ออีแม่นอกจากเสียงร้องเสียงล่ำพร้อมด้วยคำอวยโชคอวยชัยมือนี่เป็นงานหยังบุญหยังบัดนี้พี่น้องของเฮาก็คงสิหูจักดีกันแล้วขอบคุณค่ะ ปาดใส่แว่นตาดำมาเทแทนอ ถอดออกนี่สิบ่หุงวะสติเท่า บัดนี้เป็นงานอย่างบุญอย่างบัดนี้แม่สุกูสุคนกะคงสิเข้ามกเข้าใจกันดีแล้วมือนี้เป็นงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่เออณบ้านเลขที่สองร้อยเก้าสิบหกหมู่ที่สามบ้านโนนเพชรตำบลเออละหานปลาข้าวอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาขอบคุณค่ะ โอ้ให้หมอแคนด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณนี่พอผู้เงินหลายเงินคำนี้เป็นของดีมีค่าเด้อพอเด้อถิ่มใส่หอยหอยกะอาถิ่มใส่หญ้าหญ้ากะตายเงินคำนี้เป็นของดีมีค่าหามาได้สุมือยังเป็นหนี้อยู่บ่เศร้าเว้าเลียงมองแค้นดอกพอ
เอ็ดคือเอ็ดคืออีปอมันถือแล้วให้บ่สุคนกันผู้บ่ได้มันหนาลา
เดี๋ยวสิทยอยทยอยมามือนี้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเราไม่ต้องห่วงเว้าเลียงเงินค้ำของอีแม่สมอนอยู่ในบัญชีหลายก็จานอยู่วัดพุ่นแล้วไอ้ นานบ่อยตะวาจกโลด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีแม่สมอนของข่อยเออเศรษฐีปีนี้และปีต่อๆไปเด้อแม่เด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาหมอแค่ตีมาเอาหมอเงินมาเอาเงินมาเอาเงิน
อ เออลูกเต้ากะเดกินเฮียกินแห้งโอ้ยเป็นยังบุญยังคุณเด้ออีแม่จะเลื่อนหุงเฮืองเฮาสุขูสุคนได้เพิงผ้าบารมี
โอ้ย เออจังเอาดอก
อาจารย์นั่นดนตรีใส่เงินเป็นบอผู้ใดใส่